สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทำยังไง เริ่มแรกนะคะ เราจะเข้าที่ ระบบบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ คลิกเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ นี่เราก็จะเห็นนะคะ รายงานทางบัญชีนะคะ เราจะเลื่อนตรงนี้ค่ะลงมาค่ะ นี่เราจะเห็นคำว่ารายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวนะคะ เราคลิกเข้ามาตรงนี้ได้เลยค่ะ เราจะมาเลือกกำหนดขอบเขตของรายงานแล้วนะคะ เราเลือกตั้งแต่เดือนที่1นะคะ มกรานะคะ ถึงมกราเช่นเดียวกันค่ะ ตกลง รหัสสินค้านะคะ เราจะเริ่มแต่อันแรกเลยค่ะ คือ L'Oreal Paris นะคะ จนถึง Garnier ค่ะ ประเภทนะคะที่เราจะ export ไฟล์ได้นะคะ ก็คือมีอยู่ 2 อันนะคะ ก็คือ PDF แล้วก็ Excel ค่ะ ซึ่งเราจะเลือกเป็น PDF นะคะ โอเคค่ะ เราก็ กดร้องขอนะคะ บนขวาเช่นเดิมค่ะ เราก็จะรอสักครู่นะคะ กดคำว่า yes นะคะ ถ้าขึ้นมาหน้านี้ ร้องขอรายงานสำเร็จแล้วนะคะ เราก็จะรอให้ เขาส่งรายงานมาให้เราค่ะ แจ้งเตือนจากระบบนะคะได้รับรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คลิกตกลงเข้าไปดูค่ะ นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นรายงานยอดสินค้าคงเหลือรายการเคลื่อนไหวของเรานะคะ ก็จะเป็น สินค้าที่เราใช้ในธุรกิจของเรานะคะ ทุกตัวเลยนะคะ ก็จะมีเป็นรับเข้าแล้วก็จ่ายออกแล้วก็คงเหลือนะคะ ซึ่ง ในยอดต้นงวดของเรานะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะทุกคน 36,868 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดคงเหลือนะคะ คือ 23,817.36 นะคะ เราก็จะจำนะคะตรงนี้นะคะ นี่ต้นงวดตรงนี้แล้วก็ มูลค่าสินค้าคงเหลือตรงนี้นะคะ ไปทำการปิดบัญชีค่ะ เราก็จะกลับไปที่หน้า Smartbiz ของเรานะคะทุกคนนี่ก็คลิกออกนะคะ แล้วก็กดกลับนะคะ ลูกศรกลับ แล้วก็จะเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะคะ เราจะเข้าตรงบันทึกรายวันนะคะ บันทึกรายการรายวันคลิกเข้าไปค่ะ เราจะมาเพิ่มนะคะ เพิ่มบัญชีของเรา กดเพิ่มค่ะ วันที่นะคะก็จะเป็นวันที่ 31 มกราคมนะคะ กดตกลง สมุดบัญชีก็เป็นสมุดรายวันทั่วไปค่ะคำอธิบายนะคะเราจะใส่ว่าปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดปลายงวดนะคะ0125 2025 นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะมาใส่เป็นรหัสผังบัญชีนะคะที่เราจะใช้ก็คือมี สินค้าคงเหลือต้นงวดนะคะ สินค้าคงเหลือต้นงวด ต้นทุนขาย บัญชีเหล่านี้นะคะจะเกี่ยวแล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นสินค้าคงเหลือปลายงวด ค่ะสินค้าคงเหลือต้นงวดของเรานะคะจะอยู่ด้าน เครดิตนะคะทุกคน เราก็ใส่ที่เราได้นะคะคือ 36,868 บาทนะคะ แล้วก็สินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะจะอยู่ด้านเดบิตนะคะก็คือที่เราเหลือนะคะก็คือ 23,817 นะคะ 817.36 เราก็จะมาหักเข้าต้นทุนขายนะคะก็คือเป็นส่วนต่าง ระหว่าง2อันนี้นะคะเข้าที่ต้นทุนขายสินค้านะคะเป็นด้านเดบิตค่ะ นั่นก็คือ 13,000 นะคะ 0 50 บาท 13,050 บาทนะคะจุด64ทุกคนนะคะเรามาดูตรงนี้นะคะรวมนะคะก็คือ 36,868 บาทเท่ากันทั้งสองข้างเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือยอดของเรานะคะดุลแล้วก็ถูกต้องแล้วนะคะ อนุมัติรายการค่ะตรงสีเขียวๆนี้นะคะคลิกเข้าไปเลยค่ะ เราก็จะ ได้มาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ